สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันครับ วันนี้จะมาชวนคุณผู้ฟังค้นหาวิธีการเล็กๆ น้อยๆ ในการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้แต่ละวันของเรามีความหมายและมีความสุขมากขึ้นครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า บางทีคำพูดดีๆ แค่ไม่กี่คำมันสามารถเปลี่ยนวันแย่ๆของใครบางคน ให้กลายเป็นวันที่สดใสขึ้นมาได้ หรือในทางกลับกันคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจของเรา ก็อาจจะบั่นทอนกำลังใจคนฟังโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แต่เราอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือ พลังของคำชื่นชม และวิธีพูดอย่างไรให้คนฟังรู้สึกดีจริง ๆ ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนชอบคำชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คำชมมันเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า มีกำลังใจที่จะทำสิ่งต่างๆ ต่อไป แต่คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า บางทีคำชมที่เราให้ไปมันอาจจะยังไม่โดนใจหรือว่ายังไม่ถึงใจคนฟังเท่าที่ควร หรือบางทีเราอยากจะชมใครสักคน แต่ก็ไม่รู้จะเรียบเรียงคำพูดออกมายังไง ให้มันฟังดูจริงใจไม่ประดักประเดิด จริง ๆ แล้วเรื่องการชื่นชมคนอื่นเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าการพูดว่า เก่งมาก ดีมาก หรือว่าสวยจังนะครับ วันนี้ผมได้แรงบันดาลใจดีๆ จากแนวคิดที่ว่าด้วยการชมอย่างมีหลักจิตวิทยา ซึ่งจะช่วยให้คำชมของเรามันทรงพลัง และสร้างความรู้สึกดีๆ ได้อย่างแท้จริง เรามาลองดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ประเด็นแรกเลยที่สำคัญมากๆก็คือ การชมที่ความพยายามและกระบวนการครับ หลายครั้งเรามักจะโฟกัสไปที่ผลลัพธ์สุดท้าย เช่น สอบได้ที่ 1 เก่งจัง หรือโปรเจกต์นี้สำเร็จสุดยอดไปเลย ซึ่งมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมาชื่นชมที่ความตั้งใจ ความพยายามหรือวิธีการที่เขาทำ มันจะทำให้คนฟังรู้สึกว่าเรามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาลงแรงไปจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าลูกน้องของเราทำงานชิ้นหนึ่งออกมาได้ดีมาก แทนที่เราจะพูดแค่ว่างานดีมาก ลองเปลี่ยนเป็น พี่เห็นเลยนะว่าน้องตั้งใจกับงานชิ้นนี้มาก โดยเฉพาะส่วนที่น้องพยายามแก้ไขจนมันออกมาสมบูรณ์แบบ พี่ชื่นชมในความมุ่งมั่นของน้องจริง ๆ เห็นไหมครับว่ามันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมาก คนฟังจะรู้สึกว่าเราใส่ใจในรายละเอียด และเห็นคุณค่าในความพยายามของเขาจริง ๆ ประเด็นต่อมาคือความเฉพาะเจาะจงครับคำชมที่กว้างๆลอยๆ เช่น คุณเป็นคนดี หรือว่าคุณทำได้เสมอ มันอาจจะฟังดูดี แต่บางทีมันก็ไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมในใจคนฟังเท่าไหร่ ลองเปลี่ยนเป็นการชมที่ระบุพฤติกรรมหรือคุณสมบัติที่ชัดเจนลงไป เช่น แทนที่จะบอกแฟนว่าวันนี้คุณดูดีจังเลย ลองเปลี่ยนเป็นวันนี้คุณใส่เสื้อสีนี้แล้วดูสดใสมากเลยนะ มันเข้ากับรอยยิ้มของคุณมากเลย หรือถ้าเพื่อนช่วยเราทำอะไรสักอย่าง แทนที่จะพูดแค่ขอบคุณนะ ลองเพิ่มเป็นขอบคุณมากเลยนะ ที่สละเวลามาช่วยเราเรื่องย้ายของขึ้นบ้านใหม่ทำให้ใดๆเราแย่แน่ๆ นายเป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้เสมอเลย ความเฉพาะเจาะจงนี่แหละครับ ที่จะทำให้คำชมของเรามันมีน้ำหนัก และน่าเชื่อถือมากขึ้น อีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจคือการตั้งคำถามเพื่อค้นหาจุดที่ควรชมครับ บางทีเราอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะชมอะไรดี ลองใช้คำถามปลายเปิดชวนคุย เพื่อให้เขาได้เล่าถึงสิ่งที่เขาทำความคิดหรือความรู้สึกของเขา เช่น โปรเจกต์นี้ดูท้าทายมากเลย มีส่วนไหนที่คุณรู้สึกภูมิใจเป็นพิเศษไหมครับ หรือกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เมื่อเราได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้ว เราจะเจอวัตถุดิบดีๆ ในการชื่นชมที่มาจากความเข้าใจอย่างแท้จริงครับ และแน่นอนครับว่าความจริงใจคือหัวใจสำคัญที่สุดของการชื่นชม คนฟังเขาสัมผัสได้นะครับว่าคำชมไหนออกมาจากใจจริง หรือคำชมไหนเป็นเพียงแค่คำพูดเพื่อให้สถานการณ์มันผ่านไป เพราะฉะนั้นก่อนจะชมใคร ลองถามใจตัวเองดูก่อนว่า เรารู้สึกชื่นชมเขาในเรื่องนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ถ้ามันออกมาจากความรู้สึกข้างในจริง ๆ ต่อให้เป็นคำพูดง่าย ๆ มันก็ทรงพลังเสมอครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสถานการณ์ที่เราสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ได้นะครับ ในที่ทำงาน เวลาที่เพื่อนร่วมงานเสนอไอเดียดีๆ ในที่ประชุม แทนที่จะนั่งเงียบๆ หรือพยักหน้าเฉยๆ ลองพูดว่า ไอเดียของคุณเอกเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าจะขยายตลาดไปต่างประเทศได้อย่างไร มันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ หรือเวลาที่หัวหน้าให้ feedback ที่เป็นประโยชน์กับเรา ก็อาจจะกล่าวขอบคุณและชื่นชมในความใส่ใจของหัวหน้า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ หัวหน้า มันช่วยให้ผมเห็นจุดที่ต้องพัฒนาจริง ๆ หัวหน้ามองได้เฉียบขาดมากครับ ในครอบครัว เวลาที่ลูกช่วยทำงานบ้านเล็ก ๆ น้อยๆ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ลองชมที่ความตั้งใจของเขา ขอบใจมากลูกที่ช่วยแม่เก็บของเล่น แม่เห็นเลยว่าหนูพยายามจัดให้เป็นระเบียบ เก่งมากลูก หรือเวลาที่คู่ชีวิตของเราทำอะไรให้เรา แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็อย่าลืมที่จะเอ่ยคำชื่นชม ขอบคุณนะคะที่วันนี้ตื่นมาทำอาหารเช้าให้ หอมน่าทานมากเลย รู้สึกดีจังที่มีคุณคอยดูแล กับเพื่อนฝูง เวลาที่เพื่อนให้กำลังใจเราในวันที่เรารู้สึกแย่ ขอบใจแกมากนะเว้ยที่รับฟังฉันวันนี้คำพูดของแกทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดจริง ๆ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าการชื่นชมคนอื่นอย่างถูกวิธีและจริงใจมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ มันคือการใส่ใจในรายละเอียด การมองเห็นคุณค่าในตัวตนและความพยายามของผู้อื่น และกล้าที่จะสื่อสารความรู้สึกดีๆนั้นออกไป ผมอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่าการชมแบบ 100%อย่างที่ในหนังสือบางเล่มได้กล่าวไว้ ไม่ใช่การชมแบบเยินยอจนเกินงามหรือชมไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่เป็นการชมที่แสดงถึงการยอมรับในตัวตนของเขาจริง ๆ ชมในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาพยายามทำมันเป็นการสร้างพลังบวกที่ยิ่งใหญ่มากครับ ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันก็ได้นะครับ ลองสังเกตคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนที่เราเพิ่งเจอกัน เราหาจุดดีๆของพวกเขาสักหนึ่งอย่าง แล้วเอ่ยคำชื่นชมออกไปอย่างจริงใจ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ไม่ใช่แค่คนฟังที่รู้สึกดีนะครับ ตัวเราเองที่เป็นคนให้คำชม ก็จะรู้สึกดีไปด้วยเหมือนกัน มันเป็นการสร้างวงจรแห่งความสุขง่าย ๆ ที่เราทุกคนทำได้ครับ และจำไว้เสมอนะครับว่า การที่เราจะดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันได้ การสื่อสารที่ดีต่อกัน การให้กำลังใจกันและการชื่นชมในสิ่งดีๆของกันและกัน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกันก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับ ลองฝึกฝนที่จะเป็นนักชมที่ดีขึ้น แล้วคุณจะพบว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ